ในวันนี้ผม Specheaw ก็จะมาไต่ rank กับเพื่อนกันครับ บอกเลยว่ามีทั้งโหดใส่สุด
กูตีป้อมกูตีป้อม
ตันหมด ตันหมด
โอ้โหตันผมโอ้โหขอร่างเดิมกูขอร่างเดิม
เฮ้ย
เออตันสาม
โอ้ยบอล
ไอ้เหี้ยกู
อุ้ย
หนึ่งนาที
แล้วก็มีช็อตที่รั่วไม่เป็นท่าอย่างนี้ เข้าไปเลยอ้าว
นี่เลิฟยัง
เอา เอา
ดอก
ลากเลย
เอ
<laughs>
ลากเลย
อ แต่ทำไมการเมืองเราไม่ไม่ได้หา
อะไรครับกันซีซีครับ
เดี๋ยวยกไม่ได้
กันซีซีครับ
เออตู่ครึ่งหลอด
เอ้า
จิ๊บหายแล้ว
โห
เออตวนตีไปแล้วนะ
ใครที่พร้อมกันแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับ ไม่หน่อยหรอก ก็มีเต็มเลย เอาเป็นว่าขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยครับ โปรดรับชมคลิปนี้เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไปดูในเกมกันเลยครับ
มึงอย่าไปชนกับมันมึงชนตัวอื่น
มันมี
เฮ้ยมันเอาพลิกมา มันไม่มีระเบิด
อืม
ไปไปถ้าถ้าถ้า
เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้กูได้
ถ้าถ้าทุ่มโดนรอบนี้ไหว
เอ้า
ไอ้เหี้ยอย่างวันนี้คือใครจะขึ้น
อืม
ระเบิด
โอ้ยไม่เงยกด execute ไม่ได้กู
อุ้ย
โอ้บิ๊ก
พลิกไกลจัด
แม่งกดสองแม่งกดสองแล้วกูตีไม่เข้า
เดี๋ยวเราไป
ตั้งนาน
กู
สี่
อยู่นั่นแหละ
สี่แล้วนะกูสี่แล้วนะมันก็สี่แล้วเหมือนกันไอโอเมนอะ
แล้วก็ เล่นบนไปเล่นบน
อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงพุ่มตรงนี้
แอบมืดจัดแอลซ้ายอะระวังนะ
อืม
มันมีแก๊ก
อืมเราไปละ
ชนคิกซี่ได้อยู่นะไป
แต่ตอนเนี้ยโอ โอเมนกูกลัวโอเมนมันดักทางระหว่างทางตอนเนี้ย อ๋อเนี่ยมา เมนมันมาอยู่ตรงนี้ นี่มันมาแล้วนะ
อืม ไปชนขวามันได้ปะ
คิกจะมาดึง
ชั้นสอง
โอ้โหมันมาหมดเลยแหละ
อุ้ยมันดูด
มาหมดมันมาหมด
โอ้ไม่ตายเหรอเออได้อยู่นะได้อยู่นะ
มาเติมกูมาเติม
ได้อยู่นะ ได้อยู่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  เออ
อุ้ยใครดูนะ แต่ลิสยืนแทงจนตัวตาย
ลิ
อืมที่มาแล้วแฟน ไม่มี skill นะ
ไป กูตีธรรมดาจนตายอะบอกเลยเฮียเนี่ย
ไอ้โคตรอะไรไล่ยีเลย
โอเค
ตาย เอ้ารอด
เล่นได้เล่นได้
เฮ้ย
เฮ้ย
รอด
อุ้ย
เฮีย
กูตันต่อกูตี
เฮ้ย
ตัวหลัง
แปะเขาให้แต่กูยังโดนอยู่
เก๊กอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เล่นต่อได้นะ
เฮ้ยเชี่ยสี่นาทีแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วล่างกูไอ้สัส
อืม
จะตายเฮียพลิกแล้วด้วย
ไม่ถึงไม่ถึง อืม เอาบนได้นะ
ล่างกูเรียบร้อยแล้วโอเมนด้วยไอ้เหี้ย ลาก่อนเลย
เฮ้ยคีปจะหมดอ่าคีปหมด
ได้ไหมอะโอ้โหยี่สิบหมดด้วยไม่คุ้มเลยอย่างนี้
อืม
โอ้ยโอ้ยโดนโดนด้วยโดนด้วย
ไปตีป้อมต่อได้ปะ เนี่ยเหลืออย่างละนิดอย่างละนิด
skill ดีไม่มีแล้วนะ
แม่เหลือป้อมละพันสองพัน
อ่ามันล็อก
ไปเอาคิซซี่ได้ปะฟิกแล้วคิซซี่ฟิกแล้ว
กูกูมีนี่
อือ
ร้อย
ไม่งเลยมันดูดเลือด
หือ
ร้อย
อ่าลาก่อนเลย
ไปอยู่ไป
คุยกัน
เล่นเล่นเล่นเลยเล่นเลย อืม เฮ้ย
นั่นน่ะมึงดูดิมึงดูดิ
สองวิ
เชี่ย
ตายแล้วกูหลุดเดียวแล้วใครก็ได้ยิงกลางให้ได้ดิ
ได้ล่างได้ล่าง
เชี่ยวแม่งเออมันหายไปแปลกว่ะเดี๋ยว สน
สนไหมสน
บอยสดเลยสัตว์
ดาร์กไป ดาร์ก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 
โซนโซนบนมันเยอะ ได้
ไม่เชื่อใครปล่อยหมาบ้ามาวะเฮียเกมนี้
มาป่ะ
ใครปล่อยหมาบ้ามาวะไม่วิ่งทั่วเลย
อุ้ยเพื่อนบอกแล้ว
อู้ตัวตุนตัวตุน
โอ้โหโอ้โหเอาจัดเอาจัด
ตัวตุนกูเอาเลยเฮีย
เข้าไปเลยอ้าว
นี่เนิร์ฟยัง
เอา เอา
ดอก
<laughs>
อุ้ย
ไอ้กูขอร่างเดิมกูขอร่างเดิม
เฮ้ย เออตันสาม
โชว์ให้บอล
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เห็นดิ
กู
ตันหมด โอ้โหกูโดนยก
โชว์ร่างเดิม
ไอ้เอาต่อที
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยเออ
ไอ้คิกซี่อ่ะเออไอ้ไปไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยโดนไปโดนไปโล่เลย
<laughs> โดนโล่ โดนโล่ตาย <laughs> อือ ยังไม่แตกอีก
เฮ้ยมันมันมันกันป้อมนั้นน่ะโอ้แต่นาคอสก็มา
โอ้ ได้แรก
เหี้ยไว้กูปล่อยเลนไหนบอกนะ
อ่าอย่าอย่าเพิ่งไปดูเชิงก่อน
เดินหาเลยเดินล่าเลยหมาบ้าแล้วหมาบ้าแล้ว
ลากเลย
เออเอ
ลาก
<laughs>
อ
เลย
เฮียนะมันมันมันออกแล้วนะมันออกตั้งแต่มันเห็นเชือกแล้วเมื่อกี้
แค้นแค้นมันแค้นมันแค้นนะอุ้ยมันเล่นกูแล้วมันแค้น
กูกูไม่เอาอะ
<laughs> โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
แปลกๆแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน Feel the Sun ใส่หน้าแล้วมันก็ดึงต่อไปอย่าเพิ่งเล่นนะ
เอ้า
ระวังโดนดึง
ไม่เล่น
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ไปอย่าเพิ่งเล่นนะเท่ากับ
<laughs>
ไม่ใช่กูพยายามหลบเลยเว้ยเฮีย
โดนกูตีธรรมดาตายแล้วไอ้อ้วนไอ้เหี้ยนี้ด้วยมามึงกูตีธรรมดา
อืม
ไอ้เหี้ยหมาหมาหมาแก่อันตราย
<laughs> ไอ้เหี้ยเสียงไปโคตรเหมือนหมา
ได้กลางได้กลาง
เมื่อกี้นับเป็นคำชมได้ไหมวะ
<laughs> มีความสามารถพิเศษ
ไปจนที่ที่มันตายเลย
สามารถเห่าได้อะ แหม่
ไปปล่อยเรือปล่อยเรือ
ไอ้ ปวด
ทำทำเวฟทำเวฟ
อุ้ยใครโดน
เอ้าชิบหายแล้ว
อลิสโดน
เฮ้ย โอ้โหทุกคนแม่งรอเล่นเลยอะโดนดึงเมื่อกี้
เวฟบนเข้าเวฟบน อ่าอย่างนี้บนแตก
เฮ้ยกลางเข้านะ กลางมันมีแก๊ก
<laughs>
อันนี้ก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไร
หายไปเลย
ตีป้อมใช้โล่ตีป้อม
อุ้ยเบิร์ดโดนสองน่ะ
ใช้โล่
นี่ก็ไม่สนไอ้เหี้ยกูใส่เลย
ไอ้กูตีป้อมกูตีป้อม
ตันหมด ตันหมด
โอ้โหตันหมดโอ้โหเหี้ย
อุ้ย
อุ้ยโดนล็อก
คอมโบโคตรเหี้ยเลยตอนนี้
จ้า
โดนล็อกกูโดน
พวกเราไม่
ไอ้
ล็อก
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตัวตุ่นเข้าไปแล้วตัวตุ่นตัวตุ่นอุ้ย
โคตรโคตรโปรอ่ะโคตรโปร
จบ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 คีบหมดคีบหมดจบเร็วไป
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรนัว
ไป
โคตรนัวโคตองไอ้เหี้ย
เออ ขโมยเฮ้ยลูอี้ skin อะไรอ่ะ ไม่ใช่ skin นั้นใช่ไหม
กินไปกินกวางเรนเดียร์กูชอบนะมันน่ารัก
อ๋อไม่ใช่ skin นั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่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 ใช่
เขารู้เขาจำได้
เนียนๆดูไหมออกเฮ้ยแก๊กดึง buff ปะเนี่ย
เออระวังนะ
น่าจะใช่เพราะมันไม่อยู่กลาง ไม่อยู่
เออ
มันหายไปไหนอะ
ไม่อยู่เลย ตัวอะไร
หายหมดเลย
เออมันหายไป
ตัวอะไร
แอ๊ก
อ๋ออยู่กลางอยู่กลางมันเดินช้า
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
เอามังกรเล็กเปล่ามามาเอามังกรเล็กเอาเอาเร็วๆนะ
อิสอุ้ยไม่ตาย
ตีตีเลย
เชย
มันมัน
กูต้องรีบขึ้นกลาง
เออมันเคลียร์กองเดียวเมื่อกี้อ่ะมันล่อเคลียร์กองเดียว
กูตาย
เป็นเป็น
เอ้า
ไม่น่าเล่นเลย มันฟิกมันฟิก
ตัวอะไรอะ
ไอ เอนโซเอ้ยชื่ออะไรวะเอลสุ
มีด เฮ้ยเอโซฟิก
<laughs> เอลสุเอลสุ
เหี้ยหมดทางเดียว
มันตีกันอยู่นะ สามพันได้นะ
โอ้โหไม่ทัน
เอาไปแล้ว
เราเลี้ยวเราเลี้ยว
สับสับไอ้เหี้ยกูสับกูสับกูสับ
เอ้ากูโดนโอ้โหฉี
ตันให้กูตันให้กูตันให้กูตันให้
เฮ้ย
อุ้ยนิดเดียว
เอาทีเอาทีเอาทีใครก็ได้
เฮ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ damage ขาดเหี้ย
เออ เฮ้ยเอนโซ
เออ damage ขาดไอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้เกือบตาย เอ้ยกูข้ามไม่ได้
มึงอย่าลืมไอ้ skill หนึ่งมันไม่ได้ข้ามไอ้
ไม่ไม่กูคิดว่ามันจะโอ้โห ฉีอันติ
เนี่ย
ฆ่ามันไป เย
แม่บันผมเลยเหี้ยทำเป็นแอกไอ้ควาย
้ ย ตีบ้านเลยไป จังหวะนี้แหละ
มึงมึงเดินโดนปลาไหลกูรีมิกแน่กูบอกเลยทั้งเกมมึงโดนปลาไหลรีมิกแน่ไอ้เหี้ย
ตีได้ตีได้ตีได้กูเชื่อ
อะไรนี้เฮ้ยเปิดอันติได้นะน่ะข้างบนน่ะ
ตรงนั้น ตรงนั้นอันนี้เลยนะเรียก
ตี
เปิด
เรียกเรียก
เปิดเร็ว
ตีดิ
เรียก
เอ้า
โอ้โห
เรียกทัน
เอาไปอ่ะ
ช้าไปนิดนึง
ตัวเรียกโดนกูอยู่
ได้เอ้ยเอ้ยมันมันมันเข้าต่ออ่า
เหี้ยแล้ว ที่มันแข็ง
กู สับเลย
เออ
เอาบนต่อบนต่อบน
เฮียแม่อุ้ยอุ้ยหนึ่งรีไว้จัด
มีโอกาส
ชี้หายชี้หาย
ฮะ ผมตีกู
เอ้า
เอาเอา
เฮ้ยมันฟิกก่อนนะ
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฉีฉีมันมาพอดี
ตีป้อมให้แตกก่อน
อิชเราเรียกมา
คือหน้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเฉียง
ลุมลุมได้ป่ะลุมได้ป่ะ
ลงลงหลุมลงหลุม กูลงหลุมก่อนนี่
อุ้ยจะตาย ขอหลุมหน่อยจ้า อุ้ยเหี้ยแล้วอ่าสวยมันดึงไม่โดนกู
ออกออกออก
อุ้ยอุ้ย อ๋อฟิกอะฟิกอะไรฟิก
ถอยถอย
โดนมั่วโดนมั่ว
ดูดอะไรอะ
กลางต่อได้น่าไหลยาวๆ แต่ทำไมการเงินเราไม่ไม่ได้ห่าง
อะไรครับกันซีซีครับ
ไอ้เหี้ยโดนยกไม่ได้
กันซีซีครับกันซีซีครับน้อง
ไอ้เหี้ยกูเห็นมันยกเมื่อกี้แต่ไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนหนักไอ้แบบ
<laughs> ตัวหนักกูเป็นหุ่น
การเงินเราไม่ได้ห่างเลยนะ อุ้ยสวยมากที่ลูยี่ใบ
is is
เรียบร้อย ลูยี่ใบสวยจัด
blood blood
ว่าแบบเฮ้
อุ้ยชิบหายละ
ไอ้เหี้ย
กูไม่มี skill หนึ่งอ๋อ
มันดึงยังวะ
โดนละ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู เข้าวงพอดีเมื่อกี้รอด
เอ้าเข้าวงพอดี
อุ้ยโอ้ดอเอ้ย
<laughs> เออเข้าวงพอดีกูยืนฟาดเลยเมื่อกี้
สวย คนหนึ่งอีกที
โดด อุ้ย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 อ้าว
อุ้ยรอดเฉยอุ้ยสวยเที่ยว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 สวยจัดสวย
เออเข้าสวยแล้วเข้าสวยแล้วมันเข้ามึงเข้าตอน
สวยสวย
skill มันหมดไอ้เหี้ย
เหลือเอนโซตัวเดียว
เฮ้ยแก๊กหลุดเดี่ยวนะ เอ้ยนั่นไงเอนโซ เฮ้ย
มาก เรียบร้อย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเอ้าไอ้นี่กดผิดโอ้
ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเอนโซเอนโซขวาเอนโซขวาไป
ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้กูฟิกออกแล้วเว้ยแต่กูกดผิด
เฮ้ยเอนโซล้วง
รับรับรับได้ปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกลับบ้าน
เอ้า สวย สวยไหมโอ้มีฟิกสวย
<laughs>
ไอ้เหี้ย ตายไหม
ไป
ระวังดึง เล่นได้เลยเนี่ยเป็นตัวตายแล้ว สวยไป โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยฉีมันเอาจริงมาเมื่อกี้
เหี้ยนั่นก็มัน
ตีป้อมเลยไป โอ้ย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 
เอลสูครึ่งหลอด
เอ้า
จิ๊บหายแล้ว
โห
เอลสวนตีไปแล้วนะ สวย
<laughs>
วิชทีมเวอร์จัด
กูกลับวง โอ้เมื่อกี้แบบโอ้โห
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ใครบอกเพนเพนคอมโบกับลูวี่นะ
โอ้โห
<laughs> ไม่
ทำไมไม่ไงเหี้ยภาพใบไม้ตรงข้างหลังนี่มันกากจังวะ
เฮ้ยไปอู้ปืน
โอ้โหไม่งเอ้ย กูอยากลองปึ๊ดดูอะไอ้เหี้ย
อุ้ยเจ็บนะน่ะ
แต่มึงเร็วกว่านี้
มันจะตายเทนจะตาย
เฮ้ย เทียนมันเด้งเลือดยัง อิชได้ตัวเล็ก
จะตายหมดเล่นได้เลยเนี่ยมันเจ็บหมด
อืมได้ได้ได้
จะตายหมดเลย
ยา
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหบอลูอี้กูไม่กล้าเดินเลย
ไม่ระวังนะ
ดอเอ้ย
<laughs> เฮ้ยเทนตึกเทนตึกถอยก่อน
บา
เอาเอา
ดับเบิล
เอ้า
ไม่ work ไม่
ทำไมอย่างนั้นเล่า
work
โอ้
อย่าเลยเทนมันอยู่อ่ะ ตอดมันให้ตายไปเลย
นอนไม่ตายไปเลย
เฮ้ยถึกไปเป้า
อืม
ถึกไปเป้าลูกพี่เฮ้ยเอาได้ปะ
หลอด
ตายสวยมาก
ยิง เวทบูได้
ได้เลยวันนี้
สวยสวยสวย
เฮ้ยทีน่าจะ combo ทีน่าจะ
ตาย
combo
ชนที่ไปสวย
เย็ดแม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่จะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมานากูหมดแล้วเพื่อน
เฮ้ย
<laughs> มานา
เออ
ตายตาย
กูหมด
อุ้ย อุ้ยอื้อหือยัดแม่สองก๊อกเลยสัตว์ดีนะกูไม่ตาย
ถอยดีกว่าบัตรเกินละ
สวยมากไปสวยมาก
เอาได้ไหม
ทันบอกว่า
อ๋อไม่ได้
ไม่ทันไม่ทัน
มานากูหมดมานากูหมด
เห็นมา
อ๋ออันนี้ก็แท็บมาไม่เลิกเฮ้ยยีน่าปิดหลังนะ
เฮ้ยเล่นได้ไหม
ยีน่าปิดหลัง
จอไม่มีใครอยู่ เฮ้ยบัตร
มา
เฮ้ย
มาบัตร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 มา
ต้องเล่นแล้วแหละโอ้โหโอ้โห
บัตรมา
เย็ดยี่แม่มึง
โอ้โห
รอชนไม่โดน
ชิบหายแล้ว
หายแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยมันว้าไปสัตว์อย่างเหี้ย
มันไม่ไหลมันเอ้ย
เออมันจะไหล
เลยเอ้า
เฮ้ยคีบคีบ <laughs> เกือบตาย ป่ามาช่วยทีเนี่ยเราอยู่บนเนี่ยป่ามาช่วยที
มันกดหนึ่งไปแล้ว ปิกดีน่าปิก
ตายไปช่วย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยบัตมา
มีเรียกเหรอนั้นไม่มีด้วยสวย
ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่เรียกไปนะ
อืม
มึงต้องลงโทษมัน
อืม อุ้ยเทนมา อืมเอาเอาออกมาหน่อยโอเค
มาอย่างนี้เสียร่างไหม
กลับบ้านก่อน
เนี่ยเสียสองเลนเลย
โอ้ย อือหือ
แปลกๆแล้ว
อืม
กูกูมานาหมดแต่ว่าอาจจะไปเล่นบนได้
โอ้ย มันยิงมันตีธรรมดา
ลองตัวซ้อนไป
อืม
อุ้ยชิบหายละ
ลองด้วย
ดูคลิปแล้วกันเออ
เฮ้ยได้ยัง
สวย
อุ้ยโอ้โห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 
อุ้ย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  โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เป็นล้านเป็นล้าน skill
สกิลอะไรวะนั่น
กี่เบียร์
พอมันชาร์จอะเอามันอยู่นิ่งอะ
เฮ้ยมาแล้วไป
ชิบหายแล้ว
ตันให้ ปิดไม่ได้จริงนั่นแหละบางจัด
ได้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 
ไป
หมายแล้วไป
ชิบหายแล้ว
อย่างนี้ได้หมด
อีโอ้โห
โอ้ยแม่งไอ้ฟิกฟิกฟิกไอ้สัตว์
โอ้ยโอ
เป็นอยู่
เยี่ยไวโอดาเมจไม่มีเลย
อุ้ย
อือหือมันมันพุ่ง
แม่ง น่าจะยัง
ไปต้องการ ไปต้องการ
เออเนี่ยวันวันเดอร์หนึ่งหนึ่งห้าเกมชนะกี่
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยไวโอแปลกๆตอนนี้ไวโอแปลกๆเอาไวโอแปลกๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยไปชน
ตันหมด
ยีน่ามายีน่ามา มา
ได้หมดได้หมด
สวย
ได้หมดได้หมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้หมดไปถึง
โอ้ my god
สวย
อุ้ยได้หมดจริงมันได้หมดจริง
ชิบหายแล้ว
รับรับ รับกูรับกูรับ
ขมิบตูดเลยจังหวะเมื่อกี้ตาย
เดี๋ยวของมัน
เมื่อบัตไม่ดูสแต็ก จึงจะดาร์กไหม เฮ้ย
ไม่ทันแล้วแหละ เที่ยวไป
ไปเลยจังหวะนี้ละปา
โอ้โหตัว
เยสม
มันไหลมันไหล
จังหวะนี้ละปา
า เอีย เอียเอีย
อุ้ม
บัดเจ็บบัดเจ็บ
เอาบัตก่อนบัตก่อน
เอาไปตายแล้ว
เอา
สวยเสียกลาง
เลยขอ
ชัดเลย
หัดเล่นกันเล่นกันคนละตัว
ชัดเลย
อุ้ย
อยู่ๆก็ขาดีพลิก
กลางเลย
เฮ้ย
ไปอ้อมหลังไปอ้อมหลัง
ลูอี้เอ้ยลูอี้วะอิกกี้
อีกเวฟไป
เทียนอ้อมหลังเทียนเทียนอ้อมหลัง
อุ้ยมันแจ้งเตือนแล้วไปมันเห็นแล้ว
เอ๋
เทียนอ้อมหลัง
คอสตึง
ชนชน
มึงคิด
จังหวะนี้เอ้ย
เทียนได้ปะ
ว่ากูชน
ยีน่าเข้าขวา
สวย
เอาบัตเอาบัต
อุ้ยล้าง
เฮ้ย
บัดบัด
บัตบัตบัตก่อน
ขวาขวาขวามีนะ
ดีน่า
โอ้โห
โอ้โหแม่งใส่สุดจัดมันชาร์จ
อุ้ย ไม่ตาย
ให้คิว
สวย
ไป
ไป
อันติสามวิ
เฮ้ย
โอ้โห
นี่คือก๊อต
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแม่นชิบหาย
<laughs>
แม่งแม่นจัด
เออ
จังหวะนี้บังให้กูหน่อย
เอ๊ทันเว้ย อ้าวคลิปหมดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตีได้ อุ้ย
ชนมาชนอ้อมหลัง ชนมันก็ได้
เอ๊โหเดือดจัดเดือดจัดเดือดจัด
แล้วมัน อ๋อครับ
จะตายโอ้ยรอคีบก่อนไหมรอคีบก่อนไหม
ได้จบ
เฮ้ยจบเลยเอ
พอ
โอ้ยจบ
๋
แล้วไอ้เหี้ยจบแม่งเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยจบสดเลยวะไอ้สัส เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นก็ยืนซูมโง่อยู่ไอ้เหี้ย
แรงอ่ะ มันทำได้แค่นั้นแหละมันโดนกูโป๊ก
และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าแซนด์วิชไส้กรอกให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ